พระองค์เจ้าอทิตยาทรกิติคุณทรงเป็นประธานในพิธีเททองหล่อพระพุทธรูปพระศากยสิงห์และพระธาตุจอมกิติจำลองที่วัดพระธาตุจอมกิติจังหวัดเชียงราย วันนี้เวลา 14:55 นาทีพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าอทิตยาทรกิติคุณเสด็จไปยังวัดพระธาตุจอมกิติตำบลเวียงอำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงรายทรงเป็นประธานในพิธีเททองหล่อพระพุทธรูปพระศากยสิงห์และพระธาตุจอมกิติจำลองซึ่งแม่ทัพภาคที่ 3 ร่วมกับผู้มีจิตศรัทธาร่วมกันจัดสร้างขึ้นเนื่องจากในปีพุทธศักราช 2550 ได้เกิดแผ่นดินไหวรุนแรงขนาด 5.8 ริกเตอร์มีศูนย์กลางบริเวณชายแดนไทยลาวห่างจากจังหวัดเชียงราย 57 กิโลเมตรส่งผลให้ยอดองค์พระธาตุจอมกิติหักลงมาต่อมาสำนักช่าง10หมู่กรมศิลปากรได้ซ่อมแซมยอดพระธาตุให้เหมือนเดิมและเปลี่ยนวิธีห่อหุ้มทองคำทั้งองค์พระธาตุใหม่จากวิธีเปียกทองโบราณมาใช้เทคโนโลยีใหม่เป็นวิธีฟอร์มทองโดยใช้ไฟฟ้าเป็นตัวหล่อและหุ้มทำให้ทองคำติดอยู่คงทนและสีไม่หมองสำหรับแผ่นทองเก่าที่ลอกออกมาจากองค์พระธาตุที่ไม่ได้ใช้แล้วจึงนำมาใช้เป็นมวลสารในการจัดสร้างพระพุทธรูปพระศากยสิงห์และพระธาตุกิติจำลองเพื่อประดิษฐานไว้ประจำวัดพระธาตุจอมกิติให้เป็นที่สักการะบูชาของพุทธศาสนิกชนสืบไป วัดพระธาตุจอมกิติเป็นวัดโบราณคู่บ้านคู่เมืองของชาวเชียงรายสังกัดคณะสงฆ์มหานิกายปัจจุบันมีพระครูวิกรมสมาธิคุณเป็นเจ้าอาวาสมีภิกษุสงฆ์5รูป ก่อนเสด็จกลับทรงเยี่ยมราษฎรที่ไปเฝ้ารอรับเสด็จอย่างใกล้ชิดและทั่วถึง